เฮ้ย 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 ปลื้มใจจังมาเจอแม่ฮ้างจะตั้งเต็มตา ก่อนนั้นนาอายุอาไรเราเป็นสาวโสด หน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เต็มท้อง เจ้าของเดิมไม่ได้ครอบครองก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน อยากกันแต่กันจริงใจ มองใจแล้วก็ดูว่ากัน คืนใจของไรแต่การทำไมงามก็เลยบัวละพันลายเด้ แม่ฮ้างมหาเสน่ห์ เจ้าก็สาวๆ ทะเบียนบ่ออก แม่ฮ้างจำเจ้า เจ้าก็สาวๆ ทะเบียนบ่ออก โอ้หนอ อายคิดต่อ ยอดอันสาวแม่ฮ้าง คนงามคำเป็นเอ่ยเคยมีแฟน แต่ตามอันธรรมดาน่ะเคยแล้วนางเอ่ย เคยแฟนเคยสอนก็บอกว่าก็เป็นปัญหา กับนายหากใจไว้ก็บ่ฟังเด้อน้องเอ๋ย อ้ายบังเอิญแม่ฮ้างคนไทย สบายใจเพราะยังมาใจบ่คุยคุย เฝ้าตุยตุยยังเข้าประตูโคเลยเนาะ เหลือเย็นที่เป็นแม่ฮ้าง แต่บ่ได้ฮ้างคือกระท้อ ประสบการณ์ก็ผมมากพอแล้วที่นี้ต่อก็เลยนิยม เอ้า นิยม นิยม ที่แสนนิยม อยากแลจะลุ้นจะลง อยากต้องแล้วก็พูดตั้งตรง แม่ฮ้างจะต้องตาคม เป็นใจดาวจะเริ่มแนวตาอาบ สิ่งที่รักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆ เลย ปัญหาบ่มี บ่มีปัญหาหยังเลย เขาเผยโตสาว แม่ฮ้างบางมียาก ที่ดีที่ลิเดอร์ผสมประกาศ ทันทีก็ที่จะพี่ต้องการ พ่อละให้ติดตาม ติดตาม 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 เจ้าใหญ่มาให้คนกระตามตามแล้วมันบอกฮัก จังตามแล้วมันบอกฮัก จังก็ท้อเด้อน้องพี่ จะควงชีวิตกับแม่ฮ้างแท้แล้ว เฮ้ย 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 อยากแลจะลุ้นจะลอง อยากจองจะกู้ตั้งตรง แม่ฮ้างจะเท้าตาคม จะเป็นใจร้ายจะแล้วแก้วตาอาบ ถึงปีรักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาจะได้เลย ปัญหาบ่มี บ่มีปัญหาหยังเลย เขาเผยโตสาว แม่ฮ้างสาวที่เจ้า ที่ดีที่ลิเธอมันนกประกาศ อันนี้ก็ที่จะไปเอาการพอแล้วให้ติดตาม ไอ้เธอมันคือนางแมวยั่วสวาท ไอ้เธอ โอ้ยโอ้สาวแม่ฮ้างทางพี่จะอาบพี่ดีที่เธอมันต้องประกาศ ทันทีก็ดีที่พี่โอกาสพอแล้วกัน จะตาถึงตาถึงตา ตา ตา ถึงตาถึงตาถึงตา โดนไหลมาไหลคนก็ตามต่างละมันบ่พัง จังสางละมันบ่ห่าง จะพ่อที่น้องพี่จะควงพี่วีกับแม่ฮ้างแทนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน คนโสดอยู่ไหน คอนเสิร์ตส่วนมากมักจะถามหาคนโสดที่ไร้ขีดจำกัด แต่บทเพลงก็บอกอยู่แล้วว่า เธอโดนสามีทิ้ง ก็เลยกลายเป็นแม่ฮ้าง แม่ฮ้าง แต่วันนี้บอกได้เลยว่าคนน่ารักมักอยู่หน้าเวที คนหน้าตาดีขอเสียงหน่อย คนมีหลายรูปแบบ คนมีหลายอย่าง ดูคนให้ถูกแต่อย่าดูถูกคน แต่ที่ผมจะพูดเรื่องคนต่อไปนี้มันมีอยู่ว่า คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ คนจนมีสิทธิ์ไหมครับ มีงานให้ทำไหมครับ มีอะไรให้ทำไหมครับ ปริญญาไม่มี